สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Motorsportlives TV ครับ มาอยู่กับผมเช่นเคยครับ เก๋ากิโนผมหงครับ ในคลิปนี้ครับเราจะพาทุกท่านไปติดตามผลการแข่งขัน และก็คะแนนสะสมรวมถึงสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในศึก MotoGP สนามแรกของฤดูกาล 2024 ครับ กาตาร์กรังปรีว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างครับ ก่อนจะไปชมคลิปการแข่งขันนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปของเราครับ เอาละครับมาดูเลยครับว่ากาตาร์กรังปรีในปี 2024 ที่จบไปเมื่อกลางดึกของคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้น มีสถานการณ์ต่างๆที่น่าสนใจอย่างไรบ้างไปติดตามพร้อมกันครับ MotoGP ครับสนามที่ 1 ครับ grid start ครับก็นี่เลยครับ มีฮอร์เก้มาตินเป็นเจ้าของ pole ครับอาเลเชสปาโรอันดับ 2 แล้วก็เอเนียบัสเซนี่อันดับที่ 3 ครับ มาตินเพิ่งชนะการแข่งขัน sprint มาครับอันดับที่ 4 เนี่ยเป็นของแบรดบินเดอร์ 5 ฟรานเชสโกบันยาย่าครับแชมป์โลก grid ที่ 6 เป็นของมาร์คมาเกสครับจะสังเกตได้เลยครับว่าแถวหน้าเนี่ยใช้ยาง medium medium หมดเลยครับ ขณะที่มาไล่ดูครับ แถวที่ 3 ครับนำโดยฟาโบดิจิอานันโตนิโอเปโดคอสตาครับอเล็กมาเกสบริเวียเลสครับแจ็คมิลเลอร์รวมไปถึงราอูเฟรนันเดส grid ที่ 13 ครับโยฮันซาโกมิเกลลิราครับมาโกเบเซกีรวมไปถึงไฟโบกวาตาโรครับ โจอันเมียออกุสโตเฟรนันเดสทาคากินากามิใน grid ที่ 19 ครับ 20 เป็นของอเล็กซ์ริน 21 ลูก้ามารินีแล้วก็ grid สุดท้ายครับฟรังโกมอร์บิเดลลี่ครับ เจ้าของ pole ครับ แถวหน้าเนี่ยใช้ medium medium หมดเลยครับทั้งมาริกเบียเลสขอไปครับทั้งฮอกเก้มาติน ตัวของอเลเชสบากาโรและก็ เอเนียบัสซินีครับและนี่คือมาร์คมาเกสครับ ผู้ชนะในการแข่งขันครับย้อนกลับไป 3 ปีก็ ปีที่แล้วเนี่ยมีฟาบิโอดิจานันโตนิโอกับเอเนียบัสซินีในปี 2022 ครับบริเวียเลสชนะในการแข่งขันปี 2021 นี่ครับ warm up lap ออกมา ก่อนเข้าสู่การแข่งขันครับก็ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับรถแข่งของราอูเฟรนเดสครับนี่คือมาร์คมาเกสครับ กำลังจะเริ่มต้นแล้วเชียวครับโอ้โหราอู รถแข่งมีปัญหาครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ไม่ได้ครับต้องนำออกครับเจ้าหน้าที่ Race Direction ต้องเข้ามาเคลียร์ครับ แล้วก็แน่นอนว่า เป็นปัญหาใหญ่ของพวกเขาแล้วครับ นี่ครับพอ รถของลาอูมีปัญหาแล้วไม่ยอมออกตัวครับ ก็ ทำให้เกิดธงแดงครับ delay ออกไปนิดนึงครับ หลังจากนั้นครับท่านผู้ชม ไซมอนเครฟาครับพิธีกรภาคสนามของ MotoGP เองก็รายงานว่ามีความกังวลเรื่องของอุณหภูมิของยางครับจากรถแข่งทุกค่ายครับ นี่ครับ Race Direction ประกาศ delay การแข่งขันออกไปครับราอูเฟรนเดสโอ้โหง่วนเลยครับ กว่าจะเอารถออกมาได้ครับเปโก้ก็งงอยู่เกิดอะไรขึ้น สุดท้ายลาอูครับรถแข่งสตาร์ทไม่ติดครับต้อง ไปเอารถแข่งอีกคันครับวิ่งควบหนักเลย มาร์ค มาเกสดูจะงงๆแล้วก็ ยังไม่ชินกับการทำงานของ Ride Height Device ของดูคาติครับ ในช่วงออกสตาร์ทนี่ครับ รถของมาเกสด้วย ก็กดไม่ลงครับแต่สุดท้ายก็ออกได้ครับมาร์ค นี่ครับมาร์ค ดูก้มๆเงยๆอยู่อย่างเงี้ยครับ เอาละครับการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นครับราอูเฟรนเดสต้องมาต่อท้าย ออกตัวไป ฮอเก้มาตินขึ้นมานำได้ก่อนครับแล้วเปโก้บันดาย่าครับจากนั้นแป๊บเดียวครับขยับขึ้นมาเป็นผู้นำ คนที่ล้มไปก่อนคือแจ็คมิลเลอร์ครับ แต่แจ็คเองล้มก็กลับมาแข่งต่อได้แล้วครับ มิเกลโอเลราโดน long lap penalty ครับ นี่ครับจังหวะของแจ็คมิลเลอร์ที่พลาดล้มไป กลับมาแข่งได้ครับข้างหน้า medium medium ครับ บินเดอร์ขึ้นมาอันดับ2ขณะที่ฮอเก้มาตินอยู่อันดับ3ครับไล่บี้กันอยู่ มาร์คมาเกสอันดับ4ครับ เล็กมาเกสอันดับที่5ครับ คนที่แรงสุดๆครับในช่วงประมาณ 5-6 รอบแรกก็คือคนนี้แหละครับเปโดรคอสตา rookie จากแกสแกสเทคทวาครับ แซงขึ้นมา ผ่านมาร์คมาเกสขึ้นมาครับขณะที่คู่นี้ไล่บี้กันอยู่อันดับ 2-3 ครับ แบรดบินเดอร์กับฮอเก้มาตินแฟรงกี้คาเซดี้ หัวหน้าช่างของมาร์คมาเกสครับผ่านครึ่งทางแข่งขันไปลุ้นมาร์คมาเกสอยู่ครับในอันดับที่4จังหวะของแบรดกับมาตินครับโอ้โหบี้หนักเหลือเกิน ขณะที่มาร์คมาเกสเองครับ จากนั้นเนี่ยก็พอโดนอคอสตาแซงผ่านขึ้นมาครับก็ขยับเอาคืนได้ครับ นี่ครับจังหวะที่เปโดรคอสตานั้นพลาดครับ คือขยับขึ้นมาใหม่แต่ก็โดนนะครับ เป็น replay ครับ replay จังหวะที่เปโดรคอสตาแซงผ่านมาร์คมาเกส ที่โค้งแรก ส่วนในกลุ่มกลางครับฟาบิโอกาตาโร่ครับไล่อยู่กับ โจอันเมียครับชิงอันดับที่ 11 โจอันเมียเองไล่ขึ้นมาได้ดีครับ จากกลุ่มท้ายเลย และเปโดรคอสตาก็พลาดครับโดนมาร์คมาเกสแซง เอาอันดับที่ 4 ขึ้นมา นี่ครับ ช่วงแรกขี่ได้ดีครับแต่ช่วงหลังยางหมดครับเปโด จังหวะการเข้าโค้งของฟรานเชสโก บันยาย่าครับโค้ง 16 เอียงไป 60 องศาครับความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเร็วจริงๆ ขณะที่ตัวของเปโดรคอสตารูดลงเรื่อยๆครับพอยางหมดโดนทั้งอเล็กมาเกสแล้วก็เอเนียพาเซนี่แซงผ่านขึ้นมา นี่ครับ ช่วง 6 รอบ ถอยลงไปเรื่อยๆครับเปโดรคอสตา นี่เป็นจังหวะเบรกครับเข้ามาพร้อมกันครับที่โค้ง 1 ของ แบดบินเดอร์แล้วก็ฮอเก้มาตินคู่นี้ฟัดกันสนุกครับ สไตล์การขี่คล้ายคลึงกัน ราอูเฟรนเดสไม่จบการแข่งขันแล้วครับรถมีปัญหาครับน่าเสียดายครับสนามนี้ กลุ่มหลังครับโอ้โห ไฟโบดิจานโตนิโอครับไล่บี้ขึ้นมา และก็แซงผ่านตัวของ เปโดรคอสตาขึ้นมาด้วยครับรวมไปถึงอาเลเชสปากาโร ช่วงท้ายมาร์คมาเกสมีโอกาสไล่บี้เข้ามาครับหาฮอเก้มาตินเพื่อชิงอันดับ 3 แต่ไล่ติดนะครับ แต่ไม่มีจังหวะแซงครับก็ มาร์คมาเกสดูจะยังคง ผ่อนไม่กล้าที่จะใส่เต็มที่กับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ ขณะที่ฟรานเชสโก บันยาย่าครับออกนำได้ตั้งแต่แรกแล้วก็ไม่มีใครสามารถขึ้นมาไล่บทกับเขาได้เลยครับ จบการแข่งขันด้วยการเป็นผู้ชนะนำม้วนเดียวจบ ส่วนคนนี้ครับเดวิดทาราซี่ยิ้มนะครับ โฉมหน้าครับ3คนบนโพเดียมครับ เปโก บันยาย่าอันดับที่ 1 อันดับที่ 2 แบรดบินเดอร์ 3 เป็นของฮอเก้มาตินครับ ผลการแข่งขันครับเปโกชนะไปครับ39 นาที 34.869 เวลารวมครับ ห่างจากแบรดบินเดอร์อยู่ 1.329 ครับอันดับ 2 อันดับที่ 3 ครับฮอเก้มาตินตามอยู่ 1.9 มาร์คมาเกสอันดับที่ 4 ครับตาม 3.4 อันดับที่ 5 เป็นของบาสเซนี 6 เป็นอเล็กมาเกสครับอันดับที่ 7 ฟาบิโอ ดิจิอันนันโตนิโอครับ 8 อเลส เอสปาการโรอันดับที่ 9 ครับเปโดรคอสตาไล่ขึ้นมาสูงสุดที่อันดับ 4 ครับก่อนที่จะรูดลงไป อันดับที่ 10 เป็นของมาลุยเบียเลสครับ 11 ครับฟาบิโอกาตาราโรครับดีสุดของรถญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้ครับอันดับที่ 12 เป็นของโยฮันซาโก้ครับจาก Honda 13 โจอันเมียครับ 14 มาโกเบเซกี้แล้วก็อันดับที่ 15 ครับมิเกลโอลิเวราครับ ขณะที่อเล็กซ์รินนั้นไม่มีแต้มแล้วครับอยู่อันดับที่ 16 17 เป็นออกุสโตเฟรนเดสครับ 18 ฟรังโกมาเมลลี่ 19 ครับเป็นของทาคากินาคากามิแล้วก็อันดับที่ 20 ลูก้ามารินีครับปิดท้ายด้วยแจ็คมิลเลอร์ที่ พลาดล้มไปแต่ก็เอารถแข่งกลับมาจบการแข่งขันได้ครับราอูไม่จบการแข่งขันเพราะว่ารถแข่งมีปัญหา คะแนนสะสมครับรวมสปรินต์แล้วเปโก้ บันยาญ่านำอยู่ครับมี 31 คะแนนตามด้วยแบรดบินเดอร์แล้วก็ฮอกเก้มาตินครับ มาร์คมาเกสอยู่อันดับ 4 ครับมี 18 คะแนนตามผู้นำอยู่ 13 แต้มครับอันดับที่ 5 บัสเตียนินี อันดับที่ 6 อเลส เอสปาโกโรครับ 7 เป็นอเล็กมาเกส อันดับที่ 8 ฟาบิโอ ดิเจนันโตนิโอนะครับอันดับที่ 9 เปโดคอสตา10 เป็นมาริกเบียเลสแล้วก็มาต่อกันตรงนี้ครับ นี่คือกลุ่มหลังแล้วครับอันดับที่ 11 ฟาบิโอ กาตาโรมี 5 แต้มครับซาโก้มี 4 แต้มครับโจอันเมียเก็บไป 3 แต้มครับเบเซคีเก็บไป 2 แล้วก็มิเกลเรราเก็บไป 1 แต้ม ผู้ผลิตแน่นอนครับดูคาติเก็บไป 37 แต้มครับนำโด่งเลยครับห่างจาก KTM 8 คะแนนตามด้วย Aprilia Yamaha แล้วก็ Honda รังท้าย คะแนนสะสมประเภททีมครับทีมโรงงานดูคาติครับนำครับปีนี้กลับมาเก็บแต้มร่วมกันได้ตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลนะครับมี 46 คะแนนตามด้วย Pramac Racing ครับมีอยู่ 28 คะแนนแล้วก็ Aprilia อันดับที่ 3 ส่วนตรงนี้ครับ นักแข่งจากทีมอิสระครับฮอเก้มาตินครับอันดับที่ 1 ตามด้วยมาร์คแล้วก็อเล็กมาเกสครับอันดับที่ 4 เป็นดิจานันโตนิโอ 5 เป็นเปโดอคอสตาครับ ทีมอิสระครับเกรซินี่นำครับ จากผลงานของมาร์คและก็อเล็กครับมี 31 คะแนน นี่ครับสนามต่อไปครับการแข่งขันก็จะมีขึ้นที่ปอร์ติเมาในประเทศโปรตุเกสครับ 22 23 24 มีนาคมนี้ครับเว้นวรรคกัน 2 สัปดาห์ครับ เอาละครับก็ ในสุดสัปดาห์นี้ไม่มีการแข่งขัน MotoGP แล้วครับพอจบแล้วก็มาติดตามกันดูนะครับว่าเป็นอย่างไรสถานการณ์ต่างๆค่อนข้างจะน่าสนใจเลยทีเดียว ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากทุกท่านกดไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe ให้กับพวกเราด้วยสวัสดีครับ
New Honda Giorno Plus
สไตล์โดดเด่น เห็นแล้วสะดุดตายิ่งกว่า
Up look แฟชั่นจะ modern หรือวินเทจก็ปรับเปลี่ยนได้ตามยุคสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร และออกไปให้โลกจดจำ
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus.